วันนี้สิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับ แต่แต่สิ่งที่มีอยู่จริงแน่ๆก็คือ ไม่ต้องหาไม่ต้องวิ่งตามเลย ก็คือความเป็นธรรมชาติในตัวคุณนะครับ ค้นมันให้เจอหามันให้เจอ แล้วก็ใช้มันออกมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองและผู้คนรอบข้างคนที่คุณรัก วันใดที่คุณเจอตัวตนของคุณที่แท้จริงอ่ะ วันนั้นคุณจะพบความสุขที่ยิ่งใหญ่มากครับ แล้วคุณก็จะก้าวเดินไปได้อย่างเร็วเร็วมาก ในเส้นทางของตัวคุณเอง โดยที่อะไรก็จะมาฉุดรั้งไม่อยู่ อุปสรรคมันก็จะกระเด็นกระดอนออกไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะหรือฝ่าฟันอะไรมากมายขนาดนั้นครับ เพราะว่าสิ่งที่ใช่มันจะง่ายกว่า ส่วนอะไรที่มันยากเกินหรือว่าแบบ ไม่ไหวว่ะ เหนื่อยว่ะ ก็มันมันไม่ใช่ไงครับ มันไม่ใช่ ก็แค่ปล่อยแล้วก็เดินออกจากมันมา ทิ้งมันไป เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ก้าวต่อไปครับ มันคนเรามันยังมีโอกาสมีความหวัง ต้องสู้ต้องลุยต้องไปต่อ แต่ว่าไปต่อในที่นี้คือ ไปต่อในเส้นทางของเรา เส้นทางที่ใช่ที่เป็นตัวคุณ แล้วโลกนี้จะไม่โหดร้ายกับคุณอีกต่อไป คุณต้องใจดีกับตัวเองก่อนครับ เชื่อผม ผมก็เจอกับตัวมาเหมือนกันแล้ว กว่าจะมีวันนี้ก็เจ็บทุกข์สาหัส โอ้โห ปางตาย โอ้โห เกือบตายมาหลายรอบแล้วครับ แต่ก็เอาตัวรอดมาได้ คิดฆ่าตัวตายแล้วก็เยอะแยะ แต่เอาตัวรอดมาได้ ก็ยังรอดถึงทุกวันนี้ครับ ก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนได้รอดแล้วมีชีวิตสู้ต่อไปนะครับ ลุยๆครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณมากครับ